สวัสดีครับ อยู่กับนายธนวิสุทธ์ Amazing Thailand นะครับ วันนี้ก็เป็นมื้อสบายๆนะครับของของผมเองนะครับ ที่บ่ได้เฮ็ดงานครับวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ผมชาบัตครับ วันนี้ผมก็สิพามาเบิ่งครับรถตู้ครับ ก็คือรถตู้บ้านเฮานะครับ ไม่เหมือนรถตู้บ้านเรานะครับ เป็นรถตู้แบบ ส่งของครับ รถตู้บรรทุกนะครับ ผมนี่ครับอยู่ข้างหลังผมแอนแอน มันคือรถตู้อะไรวะทำไมมันใหญ่อย่างนี้ มันใหญ่อย่างนี้ครับผม ครับดูครับพี่น้องครับดูครับรถตู้อะไรครับ ยี่ห้ออะไรเนี่ย ไม่เหมือนบ้านเราเต้นะครับผม นี่จะพามารีวิวรถตู้คันนี้ครับ ผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับ ไปมาหลายประเทศครับ ไม่เคยเห็นเลยรถตู้อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ครับ เพื่อนๆว่ารถตู้คันนี้มีกี่ล้อครับ ผมให้ทายนะครับ คันใหญ่ขนาดนี้มันต้องสิบล้อหรอครับ ผมว่านะ เดี๋ยวเราไปนับล้อกันดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะนับล้อกันดูก่อนนะครับว่า ล้อนี่ มีกี่ล้อนะครับ ล้อหน้าครับ หนึ่งล้อนะครับ ผม ล้อหน้าหนึ่งล้อครับ นี่ก็ ยางขอบเท่าไหร่วะ ยางสอง ยางสองห้าศูนย์ครับทับ เจ็ดห้า อาร์ สิบหกยางขอบสิบหกครับ โอ้แม่เจ้า ดูครับ
<laughs> I'm so tired.
รถตู้อะไรมันใหญ่ขนาดนี้ บ้านเรามีหรือเปล่านี่ครับ ซื้อไปใช้บ้านเราคงจะดีนะครับ ไปขน เขาเรียกอะไร ขน วิ่งรับส่งนักเรียนนะครับ ดูครับยางหลังครับ ยางหลังนี้ใช้เพลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ พี่น้องท่านไหนที่รู้ที่ทราบนะครับ ก็ ช่วยแนะนำช่วยบอกกันมาด้วยนะครับผมยางหลังกี่ล้อวะครั้งนี้ โอ้โห แม่เจ้า มีสองล้อ แสดงว่ารถคันนี้ มีหกล้อครับ โอ้โห หกล้อเลยเหรอ หืม ดูซิว่าขอบอะไรยางหลังนี่โอ้โหมิชลินด้วยนะครับ เออไม่ใช่บิสโตนครับบิสโตนพูดผิดนะครับผม บิสโตนครับผมยางบิสโตนนะครับ ยางสองศูนย์ห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหกยางขอบสิบหกครับผม เห็นไหมเอ่ยเป็นเพื่อนเห็นไหมครับ ดูครับ คันนี้เป็นคันใหญ่นะครับ ข้างในจะเป็น จะมีแอร์ด้วยนะครับ ทำความเย็นครับเรียกเครื่องทำความเย็นนะครับผมเปิดได้กี่ทางวะหนึ่งทางนะครับผมทางนี้เปิดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูยี่ห้อครับว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไรครับ ทำไมมันใหญ่อลังการเวอร์วังขนาดนี้นะครับผม โอ้ Ford Ranger ครับผม Ford นี่เอง ดูครับ ดูสภาพของเขานะครับ สวยงามครับ สวยงามมากนะครับ ถ้าเป็นพริตตี้ก็โอ้โห แหลมเลยครับแหลมเลยคันนี้นะครับผม เราดูเสร็จแล้วครับ ดูไฟเลี้ยวครับ นี่ครับคลาสสิกไหมครับ ยอดนำสมัยครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรง อะไรนะเขาเรียกกระจกข้างนะครับ ดูตาครับ ดูตาไฟของเขาครับ โอ้โห ถ้าเป็นบ้านเรานี่ สุดยอดไปเลยครับ ดูครับ รูปลักษณ์ในการทำรถของเขานะครับ บ้านเรายังไม่เคยเจอนะครับ หก รถตู้หกล้อนะครับ แบบนี้เอาไปทำรถบ้านนะครับ ทำรถบ้านนี่น่าจะดีนะครับ เพราะว่ามันคันใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ ดูสิครับทุกคนครับ นี่ก็เป็นรถของเอ่อ โรงแพ็คนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำงานโรงแพ็คนะครับ ผมทำงานสวนดอกไม้ แต่ที่ผมอยู่นี่เขาอยู่รวมกันนะครับ ฝั่งนี้ก็หกล้อเหมือนกันครับ ประตูก็เปิดได้เหมือนกันครับ พี่น้อง ทุกคนครับ ดูไปพร้อมกับนายธนาวิพุทธ Amazing Thailand นะครับ ดูครับ ความ Amazing มันอยู่ตรงนี้ครับ เปิดได้ทั้งสองข้างครับผม ครับรถคันนี้ครับเปิดได้ทั้งสองข้างนะครับ ข้างในเราเข้าไปดูไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาล็อกประตูนะครับ เราก็ดูได้แค่ข้างนอกนะครับ เครื่องยนต์นี่ ก็น่าจะเครื่องยนต์ใหญ่อยู่นะครับ <coughs> ดูครับ นี่คือกำหนดอะไรเอ่ย การขนหรือเปล่าครับ นี่ครับ เป็นน้ำหนักนะครับ หนักห้าพันขนได้สองพัน สองพันหกร้อยกิโลหรือเปล่า ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ แต่ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับ ที่อยู่ประเทศไทยนะครับ รู้นะครับ เห็นนะครับว่าเออรถแบบนี้มันก็มีด้วยนะครับผม นี่ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องเล็กๆของนายธนา วิพุทธ Amazing Thailand นะครับผม เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาฝากเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ